ท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกับคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวในช่วงที่สองนะฮะผมยังอยู่กับอาจารย์จีพศรสวัสดิ์สารีและก็อาจารย์ธัญมนสุริยศักดิ์ฮะ ครับเรามาเริ่มกันตรง กิจกรรมของวงการโหราศาสตร์ฮะเชิญอาจารย์ธัญมนก่อน
ค่ะ ก็นะคะก็สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะร่วมกับคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ตรงนี้ร่วมกันจัดงานนะเพื่อรำลึกถึงบูรพคณาจารย์นะผู้ที่สูญเสียไปแล้วนะคะ เป็นการทำบุญค่ะอาจารย์นะคะ วันที่สี่นะคะตรงกับวันศุกร์ที่สี่กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะ เวลา เก้าโมงพร้อมกันที่วัดราชนัดดาวรวิหารนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะ มีลูกศิษย์นะคะกับคณาจารย์นะคะทุกท่านนะคะ ก็ไปร่วมพิธีบูชาพระรัตนตรัยนะคะ แล้วก็มีถวายนะคะจตุปัจจัยแก่พระเณรนะคะ ตรงนี้เป็นทุนการศึกษาด้วย
อืม
เป็นธรรมเนียมค่ะอาจารย์
ครับคือเราปฏิบัติมาอย่างนี้ทุกปี
เรา ค่ะเราก็ทำของเราอย่างเงี้ยทุกปีนะคะ
ครับ
ซึ่งครูบาอาจารย์ในสมาคมเนี่ยก็จะเป็นที่รู้กันนะคะ ตรงนี้ไม่ไม่ได้เฉพาะครูบาอาจารย์นะคะอาจารย์
ครับลูกศิษย์ลูกหา
สมาชิกค่ะสมาชิกลูกศิษย์ลูกหาของ
ค่ะ
หรือบุคคลภายนอกที่จะมาร่วม
สมาคมเราเนี่ยค่ะ ค่ะ
ร่วมงาน
งาน
ค่ะ สามารถไปร่วมงานได้นะคะ
นะฮะ ครับกิจกรรมมีหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ก็มีเรื่องการรำลึกถึงพระคุณ
ค่ะ
นะฮะหรือประวัติของ บุรพโหราจารย์
ค่ะ
นะฮะผมรวบรวมรายชื่อแล้วได้เยอะนะ
ค่ะได้เยอะมากค่ะอาจารย์
อืม
นะฮะรวบรวมได้เกือบร้อยแล้วตอนนี้
ตั้ง หก อ๋อเกือบร้อยแล้ว
ดีจังเลย
นะฮะเพราะสมาคมเราตั้งมาเมื่อปีสองพันสิบหกนะ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับป่านนี้ก็สี่สิบเอ็ดปีย่างแล้ว
ค่ะ
อืม
นะคะ
นะฮะ
หนุ่มใหญ่
เอ้ยอาจารย์รุ่นก่อตั้งก็เป็นไงพลัดพรากจากล้มหายตายจากกันไป
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะเราอยู่ข้างหลัง
ค่ะ
นะก็รำลึกถึงก็อุทิศส่วนกุศล
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะก็เป็น กุศลเจตนาของของของคณะศิษยานุศิษย์
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็เป็นเรื่องที่ดีไหมอาจารย์ว่า
เป็นเรื่องที่ดีค่ะอาจารย์เพราะ
ดีค่ะ
อ่า
ว่าถือว่าการทำในเรื่องของเหมือนกับการที่เรารำลึกถึงบรรพบุรุษอะค่ะอาจารย์
คล้ายๆแต่อันนี้เป็นครู
ค่ะอย่าง ค่ะอันนี้เป็นครูนะคะอย่าง
ค่ะ ที่ล่วงลับ
นะฮะ
อ่าประเพณีตรุษจีนเงี้ยอาจารย์เขารำลึกถึง
ครับ และและผมว่าต้องรักษาธรรมเนียมนี้นะฮะ
ค่ะ
ต่อไปเนี่ยพวกเราไง
ค่ะ
อาจารย์จีภัสสรผมอาจารย์ธัญมน
ค่ะ ค่ะ
นะนี่ผมเรียงตามอายุแล้วนะ
ค่ะค่ะ
<laughs> ครับ
ค่ะ
นะคนรุ่นหลังก็จะคิดถึงแล้วก็ทำบุญ
อืม
รเราอายุน้อยกว่าอาจารย์
อุทิศส่วนกุศล
ค่ะ
ภิญโญนะคะ
อ่าอุทิศส่วนกุศล
ค่ะ
<chuckles>
นะฮะ
ค่ะ
ไปให้เพราะนั้นนอกจากตรงนี้แล้วเราก็มีการทำบุญเลี้ยงพระเพลด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับนอกจากนั้นแล้วยังมี
แจกทุนค่ะ
การแจกทุน
ค่ะ
การศึกษาให้กับพระภิกษุสามเณร
ค่ะ
นะฮะที่สอบปริยัติธรรม
ค่ะ
ค่ะ
นะสอบพระปริยัติธรรม
ค่ะ
ได้นะฮะ นะครับ ท่านผู้ใดสนใจ
ค่ะก็เชิญไปร่วมงาน
ก็เรียนเชิญนะฮะนอกจากนั้นแล้วเรา
ค่ะ
นะคะ
มีวัตถุมงคลด้วยนะ
ค่ะ
โอ้โฮ ดีจังเลย
นะฮะ นะครับ แจกนะ
ค่ะ
ฟรี
อ่า
อ๋อ
แจกก็ต้องฟรีดิอาจารย์ นะฮะ
<chuckles>
อ้าว งานที่สองเชิญ
ค่ะ
ค่ะ งานที่สองก็กำหนดการจัดกิจกรรมของ เอ่อ โหราศาสตร์นานาชาติเฉลิมพระเกียรตินะคะ ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในวันแม่ สิบสอง สิงหาเนี่ยนะคะ เอ่อ ระหว่างวันที่เจ็ด ที่หนึ่งถึงที่เจ็ดสิงหา สองห้าห้าเจ็ด ค่ะ ณ หน้าราชนาวีสโมสรท่าช้างนะคะ เขตพระนคร
เออตรงนั้นอยู่ใกล้พระบรมราชวัง
ค่ะ ทีนี้
ค่ะ
วันที่หนึ่งที่เป็นวันเปิดงานเนี่ยนะคะ รู้สึกจะตรงกับวันศุกร์
อ่า อะไรก็แล้วแต่ฮะเชิญฮะ
นะคะ นะคะ เก้าโมงเนี่ยค่ะ กรรมการอาจารย์สมาชิกก็พร้อมกันบริเวณงาน
ครับ
พอ พอ เก้าโมงสิบเก้า ประธานในพิธีมาถึง แล้วก็นายกสมาคมท่านดอกเตอร์ภิญโญพงษ์เจริญก็กล่าวให้การต้อนรับด้วยนะคะ
อืม อ่า นะฮะก็เป็นพิธีเปิดว่าอย่างนั้นเถอะวันที่หนึ่ง
แล้วก็ ค่ะค่ะ ใช่
เปิดแล้วก็พยากรณ์เลย
ค่ะใช่ ประมาณ เอ่อ แล้วก็เลิกทุ่มหนึ่ง
นะฮะ อ่า แล้วงานไปมีถึงวันที่เท่าไหร่
เจ็ด ค่ะ
เจ็ด
ครับ
สิงหานะคะ
วัน
เออ แล้วการพยากรณ์เนี่ยเก็บเงินหรือเปล่า
เอ่อ ประมาณ เก้าสิบเก้า บาทก็คือ หนึ่งร้อย บาททำบุญค่ะ
ครับ
อืม
นะ แล้วเราก็รวบรวมเงินเนี่ย
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะ ไปทูลเกล้าถวาย
ค่ะ สมเด็จ
ถวายสมเด็จพระนางเจ้า
เจ้าวันแม่
ค่ะ
อ่านะฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนนะคะ
ครับ แล้วปีนี้เรามีกำหนดการ
ให้
นะฮะ ที่จะเข้าเฝ้า
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
ค่ะ
นะฮะ ก็คือนำเงินรายได้จากการพยากรณ์เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
นะไปทูลเกล้าถวาย
ถวาย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ กำหนดเป็นวันที่ เจ็ด กรกฎาคม
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
นะคะ
ก็มีเป็นสองคณะ
ค่ะ
คือคณะสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติคณะหนึ่ง และคณะมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติอีก
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คณะหนึ่ง
สองคณะ
นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
สองคณะวัน
สองคณะ
ค่ะวันเดียวกัน
เดียวกัน นะครับก็
ค่ะ
ค่ะ
ก็แยกกันแล้วกัน
ค่ะ
นะฮะเอาอีกเรื่องหนึ่งเรื่องเรียนฟรีอาจารย์ธัญมน
นะคะ
ค่ะ
อ่า ค่ะ
เรื่องเรียนฟรีนี่สนุกสนานมากเลยค่ะอาจารย์ก็ที่วัดราชนัดดานะคะวันอาทิตย์เวลาบ่ายสามโมงนะคะตรงนี้ก็สอนโหราศาสตร์นะเป็นวิชาโหราศาสตร์ไทยนะคะเรียนฟรีมีท่านอาจารย์ภิญโญนะพงษ์เจริญก็เขาเรียกว่าดูแลการสอนอำนวยการสอนแล้วกันนะว่าธัญมนตัวเล็กๆก็ไปเป็นอาจารย์ผู้ช่วยสอนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ช่วยผอ.แล้วกัน
ผู้ช่วยสอนค่ะแล้วก็ยังมีอาจารย์อีกหลายท่านนะอาจารย์ดา
<laughs> ครับ
ค่ะ
รันรัตน์อาจารย์ทศพลนะคะ
อืม
อ่า
ก็ช่วยๆกันอาจารย์หลายๆคนนะคะก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ให้ความสนใจใครที่ยังไม่ได้ไปเนี่ยก็สามารถไปเรียนได้นะคะไม่ต้องกลัวว่าจะตามไม่ทันนะ
ค่ะ
เรียนสนุก
คะ ค่ะสนุกเรามีครูมีครูพี่เลี้ยงนะคะ
มีร้องเพลงด้วย <laughs> ครับ
ช่วยติวอยู่
<laughs>
นะฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็สามารถไปเรียนได้บ่ายสามโมงนะคะทุกวันอาทิตย์นะที่โรงเรียนวัดราชนัดดา
นะครับ เออ ครับ
ค่ะ
คือพอเรียนแล้วเครียดเครียดเหนือก่อนเรียน
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
เนี่ยนะฮะ ก็ลำนำเพลงสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
อืม
นะฮะส่วนใหญ่ก็เนี่ยร้องเพลงพวกแสนแสบมั่ง
อ่า
ค่ะ
เนี่ยตอนนี้กำลังฝึกคูหาสวรรค์อยู่
อ๋อ
<laughs>
อ่านะฮะเดี๋ยวอาจารย์ธัญมนกับผมก็จะช่วยกันร้อง
ค่ะ
ค่ะดี
ค่ะ
นะฮะก็พร้อมกับคณะศิษย์นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
คูหาสวรรค์
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะอาจารย์ลองขึ้นสักนิดหนึ่งได้ไหม
เออ ไม่ไหวอะค่ะอาจารย์คือ
<laughs> ครับ
<laughs> นะคะ
ก็ไปฟังเอาในชั้นเรียนกันแล้วกัน
เอาเอาเอาให้มันถูกกาละดีกว่านะคะ
<laughs> นะนะอ้าว
แต่อย่างอย่างนี้ค่ะอาจารย์คือการร้องเพลงของอาจารย์เนี่ยนะคะดิฉันมองอะนะคะว่าเป็นกุศโลบายนะ
อืม
ค่ะ
คะคือเป็นกุศโลบายที่จะให้หมอดูหรือว่าท่านที่เป็นนักพยากรณ์ทั้งหลายเนี่ยมีความกล้าที่จะกล้าพูดกล้าอะไรทั้งสิ้น
ฮะ
เพราะว่าเวลาเราเรียนนะคะอาจารย์มันมันมีข้อที่จะท่องจำอะเยอะมาก
เครียด อ่า
แล้วเราไม่สามารถที่จะท่องจำกฎเกณฑ์ได้
อือฮึ
เราก็ต้องเป็นกลอนใช่ไหมสมัยก่อนเนี่ยเราท่องเป็นกลอน ปัจจุบันเราก็เรียกเพลงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคนไหนที่ร้องเพลงได้ดี
อืม
ก็จะสามารถที่ทำนายทายทักหรือจำบทบทข้อบังคับของโหรเนี่ยค่ะ
จำแม่น ค่ะ
ได้ดีมากนะคะอาจารย์ค่ะ
อืม
อืม
ก็ตรงนี้เป็นเรื่องกุศโลบาย
อ่ะ นะฮะ
ค่ะ
แต่แต่การร้องเพลงเนี่ยนะฮะคนถ้ากล้าร้องเพลงนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งร้องเพลงหน้าชั้นหน้าเวที
อือฮึ
ค่ะ
ก็เป็นคนกล้าแสดง
ค่ะ
อือฮึ
กล้าแสดงออก
ทายได้อีกนะอาจารย์
นะฮะ ไอ้พวกโหรเนี่ยนะครับโหรนะไม่เป็นบ้ายสักคนหนึ่ง
<laughs> ค่ะ
นะพวกโหรเนี่ยมันต้องพูดมันต้องแสดงออก
อืม
อืม
นะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้ากล้าร้องเพลงกล้าพูดหน้าเวทีเนี่ย
ค่ะ
อืม
นะครับก็กล้านำเสนอ
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยร้องเพลงได้อะก็ดูหมอเป็นไง
ค่ะ อ่า
ได้ดี
ก็กล้าดู
ก็ดูหมอเก่ง
ค่ะ
กล้าทาย
ค่ะ
นะฮะอ่ะไปพูดถึงเรื่องดวงดาว
อ่า เรื่องดวงดาวดีกว่านะคะ
นะฮะก็ไปที่ดาวพระเสาร์กันแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
นะฮะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พระเสาร์อยู่ไหน
ค่ะ
นะฮะ
สองปีครึ่งอาจารย์ พระเสาร์
อ้าวอยู่ไหนตอนนี้อยู่
อ่า ตอน
วัน
ไหนเอา
นี้อยู่ที่ราศีตุลเลยค่ะอาจารย์
เสาร์
อ้าวอยู่ราศีตุลถึงเมื่อไหร่
นะคะ ค่ะอยู่ถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะปีหนึ่ง
นะคะกว่าดาวจะยกย้าย
อ่า
แต่ขณะนี้ดาวเสาร์ค่ะอาจารย์ยังโคจรพักอยู่เลยนะคะ
อ่าโคจรพักหมายถึงอะไร
อยู่ราหูด้วย
หมายถึงว่าดาวเสาร์เนี่ยค่ะอาจารย์ ดาวเสาร์เนี่ยเป็นได้ตำแหน่งยิ่งใหญ่มากมหาอุด
อ่า อ่าเป็นมหาอุดแล้วเป็นยังไง
นะคะมหาอุด แล้วขณะนี้โคจรพักค่ะอาจารย์
พักเป็นยังไง
พักก็แปลว่าเดินถอยหลัง
ถอยหลัง
<laughs> ครับ
อ่า ถอยหลังก็แปล
อ่า
<laughs> ถอยหลัง
ว่าไม่เป็นอุดแล้วอาจารย์ไม่มีแรงนะคะเพราะฉะนั้นดาวเสาร์เนี่ยโคจรมาอยู่ตรงเนี้ยสองปีละ
อ่า เสาโคจรไม่เป็นระเบียบก็ได้นะฮะโคจรไม่
อ่า ค่ะ
อ๋อ
สุภาพ
ค่ะ
โอ้โห
นะภาษาโหรใช้คำว่าจราจร
ค่ะ
นะหรือโคจร
จลาจล
ไม่
วิปริต
อืมอืม
วิกลจริต
อ่าอ่า
วิปริต
อืมนะคะ
โคจรวิกลคติ
ค่ะ
ค่ะ
นะถ้าวิกลจริตมันอีกอย่างหนึ่ง
<laughs>
ครับ
เป็นไปได้นะอาจารย์ คือก็ไม่ปกติไงคะอ่าถ้าคนไม่ปกติก็คือวิกลจริตอืม
อ่าไม่ปกติแต่ อ่า อ่าเขาใช้คำว่าวิกลคติ
ค่ะ อืมนะคะ
ค่ะ
เพราะคติมันเป็นวิถีไง
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะนะฮะวิกลคติก็หมายถึงว่าเป็นเป็นการโคจรที่ผิดปกติ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะถ้าวิกลจริตเป็นไง
เป็นบ้า
เออเป็นบ้า
อาจารย์คนเครียดนะคะ ดาวเสาร์อ่ะ
ครับ
เห็นไหมคะ
เนี่ยเอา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 ไปไป
เครียด เนี่ย คิดมากค่ะ
ไปเรื่องดาวเสาร์
อ่าเรื่องดาวเสาร์นะคะ
นะฮะเอาตอนนี้เสาร์อยู่ราศีตุล
เสาร์อยู่ราศีตุลค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะอยู่ราศีตุล
อาจารย์ค่ะ
อยู่ราศีตุลถึงวันที่เท่าไหร่นะตะกี้
ถึงวันที่ ยี่สิบหกพฤศจิกายนใช่ไหมคะ
พฤศจิกา
พฤศจิกายนสองพัน
ค่ะ
ค่ะ
ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ค่ะ
แล้วก็ไปอยู่ราศี
ค่ะ
ก็จะยกย้ายเข้าไปราศีพิจิก
ลาว เออราหู
อ่าราศีพิจิกอยู่ราศีพิจิกนานไหม
นะคะ ค่ะ ก็นานค่ะอาจารย์สองปีครึ่งสามปีประมาณ
อืม
เออ
โดยประมาณโดยประมาณสองปีครึ่งนะคะ
สองปีครึ่งโดยประมาณ นะครับอยู่ตุลกับพิจิกนี่ต่างกันยังไง
อ่าอยู่ตุลเนี่ยคือเขาเรียกว่ากำลังของดาวค่ะอาจารย์ดาวใดก็แล้วแต่หากสถิตอยู่ในราศีแกน
ฮะ
เสรี
ทวาร
อืม
นะคะถือว่าดาวนั้นน่ะเข้มแข็ง นะคะเข้มแข็งมีพลังมากสามารถส่งแรงเอื้อมเนี่ยไปถึงอีกสี่ราศีสี่
ราศีตุล
อืม
ราศีที่อยู่แกนนะคะอาจารย์
อ่าฮะฮะ
นะเมษกรกฎมังกรเขาเรียกว่าแรงเอื้อมถึงหนึ่งสี่เจ็ดสิบ
อืม อ่า อ่าหนึ่งสี่
ค่ะ
นะคะ
เจ็ดสิบ
เขาเรียกว่าเหมือนเขาเรียกว่าจตุเกณฑ์
นะฮะ อ่าจตุเกณฑ์เพราะนั้น
ค่ะ นะ
ค่ะ
เนี่ยนะครับเราก็มองตรงราศีตุลไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะราศีที่เสาอยู่
อือฮึ
นะว่าเสาเนี่ยส่งอิทธิพลไปตรงไหนได้มั่ง
ถึง ค่ะ
นะอาจารย์ธัญมนบอกว่าอยู่ในแกนราศีนะก็น่าจะส่งไปยังราศีมังกร
ค่ะ ค่ะมังกร
ใช่ค่ะ
ราศีเมษและก็ราศีกรกฎ
เมษ กรกฎค่ะ
นะและราศีตุลที่ตัวเองสถิตอยู่ด้วย
ตุลที่ตัวเองอยู่ค่ะ
นะ ในภพหนึ่งสี่เจ็ดสิบนะครับ
ค่ะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่พระเสาร์ยังมีเกณฑ์พิเศษ
ค่ะ
นะส่งกระแสได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในภพที่
ค่ะ ภพที่สามกับภพที่สิบค่ะอาจารย์
อ่า อ่าภพที่สามกับภพที่สิบ
ค่ะ
ที่สิบ
คือ
นะภพที่สามคือ
คือราศีธนูค่ะอาจารย์นะคะ
นะฮะราศีธนู
ค่ะ
ค่ะ
อ่านะครับ
ถ้าหาก
นับไปสามไง
สามช่องนะคะ
จากราศีตุล
ค่ะ
ค่ะ ราศีเจ้า
ตุลพิจิกธนู
ค่ะ
ค่ะ
อ่านะฮะ แล้วไปเจอใครอ่ะ
ไปเจอใครหากว่าใครมีลัคนาสถิตอยู่ตรงนั้น
อ่า
ก็ทายว่าเปรียบเสมือนดาวเสาร์ทับลัค
อืม
นะคะเพราะว่าเกณฑ์ที่ส่งถึงเนี่ยคือ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
นะคะ ก็จะมี
ตรงราศีคนยิงธนู
ใช่ค่ะ
นะฮะเอาในดวงเมือง
ในดวงเมืองนะคะ
ในดวงเมืองมีดาวพฤหัสกับเสาร์อยู่
มีดาวพฤหัสบดีกับเสาร์สถิตอยู่นะคะ
ค่ะ
อืม
เสาร์เป็นดาวบาปเคราะห์อาจารย์
อืม
โคจรถึงใครเนี่ยแรงกระทบหรือแรงสัมพันธ์เนี่ยก็ต้องแรงด้วยเช่นดาวพระเสาร์ถึงเสาร์เป็นดาวบาปด้วยกันทั้งคู่
อืม อืม
การปะทะ ซึ่งปะทะไปแล้วนะคะแบบรุนแรงนะคะ
อืม อ่า นะครับ
เสาร์ปะทะพฤหัสบดีพฤหัสบดีเป็นใครบ้างครูบาอาจารย์นักวิชาการแพทย์หมอพระสงฆ์นะ
อืม
ค่ะ
อืม
วงศาสนา
ใช่
ก็ต้องโดนด้วยเหมือนกันเขาเรียกว่าโดนความทุกข์เข้าเหมือนกันนะ
กระเทือนนะคะ
ฮะ
คะอันนี้เขาเรียกว่าเกณฑ์สาม
ครับ
นะคะ
อ้าวนะฮะเรามามองกัน
ค่ะ
นะครับตะกี้มองเรื่องพระเสาร์ราศีตุล
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ส่งกระทบถึงราศีธนู
ธนูค่ะอาจารย์
นะครับซึ่งมีพฤหัสกับเสาร์อยู่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับพระเสาร์ยังส่งกระแสไปถึงราศีเมษ
ถึงราศีเมษโดยตรง
ราศีเมษมีใครอยู่
นะคะ ราศีเมษก็มีในดวงเมืองของประเทศไทยนะคะ
เอาเลยฮะเชิญ
มี
ก็มีดาว
เลยฮะ
ลัคนา
ศุกร์
เป็นตัวตนของเมืองเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ยังมีดาว ดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่
อยู่ที่ราศี
ฮะ
นี่พอเสาเนี่ยค่ะ
เมษ
ส่งแรงถึงดาวอาทิตย์เขาเรียกว่าคู่ธาตุไฟอาจารย์
ค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็จะมีเรื่องของไฟ
ไฟไฟก็แล้วกัน
ฟืนนะไฟไฟจะมีเหตุไฟไหม้นะคะ
อ่าฟืนไฟ
ฟืนไฟนะคะ
อืม
เสา เสาเป็นไฟนะคะ อาทิตย์ก็เป็นไฟอยู่ในราศีเมษ
อืม
แล้วส่งกระแสเนี่ยคือแรงทั้งคู่อยู่ในราศีแกนทวาร
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องเหตุเกิดเหตุในเรื่องของ
ครับ
นะคะ
ไป
ไฟเตโชอาจารย์
อ่าอ่าพูดถึงเรื่องดาวธาตุไฟเล็งกัน
ธาตุไฟ ค่ะธาตุไฟค่ะ
อุดกับอุดเล็งกัน
ค่ะ
นะฮะแต่ยังไงก็แล้วแต่
ค่ะ
การที่เสาเล็งลัคนาเมืองเนี่ย
ค่ะ
นะครับมันทำให้ดวงเมืองร้าว
ค่ะ
ดวงเมืองแตก
แตกหัก
นะครับและดวงเมืองเนี่ยร้าวดวงเมืองเนี่ยแตก
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าพูดถึงกรณีของดาวเสาร์เนี่ย
ค่ะ
ก็ไปจนกระทั่งถึงวันที่ยี่สิบหก
ค่ะ
พฤศจิกายนนั่นแหละ
ค่ะ
ดาวเสาร์ก็จะย้าย
ค่ะ
นะครับ แล้วอิทธิพลของดาวเสาร์เป็นยังไงยังไงยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาติดตามชมใหม่ช่วงหน้าครับ
ค่ะ